มาได้มาได้หนึ่งห้อเลยเห็นห้จอเอแต่บุ้มี่เขียวยำพักไ่ได้เลยยำกะปุกดีขาดจดกอมมาๆๆปุ้งเวพอยำได้อรื่ว่างมันเก็ลื่นนอแล้วเว้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพัเฮ็ดแรงดีเลยลื่นหลุด้ก็ำเย

แซบๆไปดิแอับต่างแ่นางกัด่ขาดน่องเชากห่เนาะอนีรอ่ผึ่นไปอันการก่อสร้างได้มือนี่อยู่บนปูนเอออะไรอะไร ปเทผุ่นน้ำเ้าอ่ะแล้เดี๋ยรวยเด้อผู้พากไม่กินเนี่ยกบปลาแล้วมีโทกมีไสคนเก็บอยู่ได้ความไข่จะมีเล้เยอสะดวงอู่มีเด้อควรสะดวงสะดวงนนหาอาหารการกินใหั่ลุงกินได้อาจจะดีแนงคนอยู่างหนึงเนาะมันบอกวเก็บอยู่ได้คนมไข่จ่มีมีบอร์ีลอ ไม่แล้วูแล้วเหรอรับมือ้วยเหรอมันเหงื่อลูกพ่อคนลูกใครลานตัดแ้งัดแก้ัดแจ้งัดตัดตัดลูกลานได้กยิ่ย้อนยำมาแจกว่ะยิ่งแจกยำนีอเด้ยเต็มดาตั้มยิ่งยังด้วยำมาเป็นจอบไดนดอกพายห่างอย่างนั้นแต่เราจะจับจอบยังไงก็ว่า ยำบกัดเนงไงแม่บุญกินมันเอาบุญกินเ้แเป้ยังบุญเี่ยำเนาะวากินม่ได้ยำพักก็เนยังไพักกินไม่ได้รับกินกูดชดเราค่ะกุ้งกินม่ได้นาาไม่้องกิน่ได้เยอะหือเนาะตว่ะคือหลุดแล้วือนเน่นหนมาด เมย่อยเลยมันทิ้่ป่าอันนี้มันทิ้ตลอดเลยมันละลายเองนีไ like ่ีเรนมักินหลาันมเด้อเก็แซบแซบันกระมุนใส่กุ้งเข้าเคยกินยังองไม่บด้พันั้นกระมุนไม่กันเนาะเ้ เอ้ยมามาเขาลงมือเดียวฮะก็ได้กินมานี้ได้เขาลงมนสองมือเด้อยังไม่เคยกินเทือดเลยแน่นบอกมาเทืมามานี่เดี๋ยวเขาว่กพันพันเขาบอกบุบุนเปนเบอรลพันอ่อเนาะเอาพักหอเอาเสียหนี่เสียหนี้เสียหนี้ว่าได้ประความ

โขาลายขากลายขากลายอ่ะไรยังอยู่ในรถแบบนี้อ่เปิดคลิปบอไปบนหะบากย่บอกไปหืมาลยกกลุ้นเ้ยมสามชั้น

เอาละเอาละไปเทพื้นน้ำาข้าได้ีมพื้นไปทำงานเบิ่งมีอย่างน้ล้างยางมาแนวมาบนทันกุ้งอก่าีตี่งลมามือใดไอ้หนูมาเมื่อวานบอกเมื่อวานไวอร์่ิงกุ้งใ่พอดอกาพิ่นเมื่อยนะตกเลยเข่าอ้ยอากระเทียงกับเทียงน่อย

ตั้หน่อยพ่อตูลไรมันย่อยตั้งมาหกร้อยบาทมาแล้วมันจะเป็นข้อมูลของพ่อตั้งหน่อยพๆอแค่บอกสบายดีเลยแสงโดยเห็นเห็นใส่บอม่เท้า โอ้มือนี่แกอินไปอีกมือนึงเนาะแช่บะน้ามนแค่แช่เบะแช่บแค่ไม่เแช่โอ้โ่สิแ่บอย่ะแุ้ดใหม่เงาะหนาใช้เสื่อใหม่สินใหม่เนาะแม่ซื้อให้เนะได้แม่ย่ตางประเทศแล้วคนก็ได้เครื่องงามละบอเป็นเรื่องย้อนย้อนหลังวัน่าเลไทยเนาะเกงตุ้ที่ได้มานีนา ชุดใหม่แล้วมึงส่งมาจอกเด็กไม่เนียวหนากรมัดัูวอะทํัชบนนนหยองไปหยองไปกเอนะพวกนเขาหัวมันทิมเนาะแสง บวนบวมอึนแกวด่นีมันม่งานะขึงแนี้ือรเพื่เขาได้โชว์ไอ้พี่น่ไม่ต้อน่ายเพ่อนลย่นแบบอันนงูเือมันกินนั่นเลยพอน่น้ำขน้กรยออกตนีแหละนนี้อ่เอปากเลยพักแม่เพียงแม่ฮุบหนหนั กินให้ม hmm. okay. mm ัน hmm. อิ s <S yeah, right. okay. ่มบักไล่ก็มีมิจิบักล่นะมีมินินี่หัวกมแค่แค่หัวกุ้งนะ่บอหัวมลนหัวกนี่แค่ไหนแค่ไหนเลยมาล

ท่นันท่านนงเเ่ของชาให้ลูกใ้ร้านต่อไปเนาะใช่ไปหรือพ่อไดกินจ้าคือกินข้าวแล้หฮาจังว่วยกัน้องกันหลายคนผมไปซื้อซื้อหมูสาั้นสูงกระถวยก็ขาดฮะก็ได้กินมันนี่ได้เนยไปื้อกะัวไกินเอาจนอายุห้สมปีเลยฮะก็ได้กินนอันนี้แหละ ก็จะกินแถวเอ้ยเอาขายทานเงินบ่อพอเมียงบ่นีเหมียงกุงเนาะกุ้งกระแทบแล้วพี่น้องทอดกรอบนยำดีอีกเร้าแคัวกุ้งจะน้ิ้มด้วยน้ำมันกรอบแน้ำข้นน้ำเชงน้ำข้าบ่อพ้อแค่กุ้งปฮะ S <S อะไรเลยหัวกลุ่มพ oh, uh, yeah. ี่น้องกอดดีนะไม่คัวเาเ็ใ้ทายนอเก่าล่าคนเก่แคนเก่าี้ินวนี้ละบงก้ม่าไม่ท่ากินได้บ่าไม่ท่ากังนได้ก่อนโอ้ยมกอต้นบางนันทบ่วงจังนี่ละ้นน้นนองต้นนู้นน้องต้นนี้เลยพอแล้ว ไม่ได้อิมแล้วบอกไปก้งมันไปห้าง่ได้ได้ได้อยิูนั่งเป็นเ็ดไแด้นี่ได้ก็มาไขรมาปวดชัก้ไวดน้ไคะไ่ได้าแซบบ่แซบกินด้กินไๆด้ป้งกินด้าวใช่แ้ก็แทนไส้่ยเห็นหน้า เดีนี้เอาคนบุวิเกนน้อเราบุญภักหอเาก็ปุนหอเอาต่วบุบิเกวยำนะก็จะักห่อครับเรกุหอพี่น้องนุ่งไหนให้กวนาม่ขาวเนาะยำเนี่ย ไม่เห่าจังล้วงล่อๆเหาเลยก็่ล้รบ้าลาดีเลยเอาขับเลยโดยบ้านี้ว่าข้าวกันว่าข้าวกันได้พากันกินข้าวกินน้ำแล้วเลยเนาะเขาขบุณขบกบเนาะหรเป่าไ่เปาบนก็ได้เนาะ ขอขอบขอขอบคุณขอบคุณแม่วิเด้อขอบอกขอบใจหลายๆให้มีสุขมีใครกันนี่ต่อไปจึงคุ้มกินมาให้ลูกให้ร้านกับอินอิ่มแล้วให้เป็นพ่อพ่อชายให้ลูกให้ร้านอีกจะหนี่ต่อไปก็ได้บุคคลได้กินก็ได้กินแล้วบัดนี้ค่ะข้าวไม่ได้กินข้าวปุ้ยอาซาถูกนาะขอบคุณขอบคุณแม่ทีเนาะฝั่งไทยที่เลี้ยงอาหาร หลากหลายเนาะเลี e ้ยงหมู <Cond oso _> ่บ้านต่างๆก็ให้แม่อยู่ดีมีแห้งเนาะ